เปิดโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ประเดิมสนามนัดแรกพบตุรเคีย วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี จับฉลากแบ่งกลุ่มการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศโปแลนด์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยจะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้ายทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีม และแบ่งการแข่งขันออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มละ หก ทีม ในแต่ละกลุ่มแข่งขันแบบพบกันหมด และทีมอันดับ หนึ่งถึงสี่ ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มรอบที่ สอง เพื่อคัดตัวแทนทีมเพื่อเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไป ผลการจับฉลากทั้งหมดมีดังนี้ครับ กลุ่ม เอ ประกอบด้วยเนเธอร์แลนด์เจ้าภาพร่วม อิตาลี เบลเยียม เปอร์โตริโก แคเมรูน เคนยา ส่วนกลุ่ม บี ประกอบด้วยโปแลนด์เจ้าภาพร่วม ตุรเคีย โดมินิกัน เกาหลีใต้ ไทย และโครเอเชียส่วนกลุ่ม ซี นะครับ ประกอบด้วยสหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย แชมป์เก่า เยอรมนี บัลแกเรีย แคนาดา คาซัคสถาน ส่วนกลุ่ม ดี นะครับ ประกอบด้วย บราซิล จีน ญี่ปุ่น โคลัมเบีย อาร์เจนตินา และสาธารณรัฐเช็ก สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย มีดังนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา ตุรเคียพบทีมชาติไทยที่เมืองอาเนมประเทศเนเธอร์แลนด์ และอีกนัดในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลาตีหนึ่งครึ่ง โปแลนด์พบทีมชาติไทยที่เมืองกระดังประเทศโปแลนด์ ส่วนอีกแมตช์จะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาหนึ่งทุ่มตรง ไทยพบโครเอเชียที่เมืองกระดังประเทศโปแลนด์ ส่วนนัดต่อมาในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาหนึ่งทุ่มตรง เกาหลีใต้พบทีมชาติไทยที่เมืองกระดังประเทศโปแลนด์ และนัดสุดท้ายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาหนึ่งทุ่มตรง ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยพบทีมชาติโดมินิกันที่เมืองกระดังประเทศโปแลนด์ และนี่ก็เป็นข่าวสารของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ ES-NEWs นำมาฝากท่านผู้ชมกันครับ